ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม
และสถานศึกษาครูประจำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N I N
ปัจจุบัน มีนักเรียน ห้าร้ อยเจ็ดสิบหกคน
N I N E
ครูและบุคลากรแปดสิบห้าคน
Nine หนึ่งสองสามสี่นะครับ วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในเกมเพชรนั่นเองนะครับ
โรงเรียนมุ่งพัฒนาระบบการศึกษาเพื่อการเข้าถึงและขยายโอกาสนักเรียนเด็กด้อยโอกาส
คือปกติเนี่ยเราจะเห็นอยู่กันใน
และเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้ในพื้นที่ห่างไกลและยากจน
เกมเอฟซี Mobile ใช่ไหมเออ แล้วทีเนี้ย
ครอบคลุมหก จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดชัยนาท
ผมเนี่ยวันนี้นะครับผมก็จะมาสอน
จังหวัดสิงห์บุรี
การปรับคุณภาพก็คือความสมจริง
จังหวัดอ่างทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ของเพชรนั่นเองเนาะ
จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดอุทัยธานี
ให้เราเนี่ยเข้าไปคำว่า
โรงเรียนยังส่งเสริมทักษะอาชีพตามความ สนใจ
E X T R A
ผ่านหลักสูตรพลศึกษา
S นะครับ
ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาท
ตรงนี้โอเคนะ กดเข้าไปแล้วเราก็กดรูปฟันเฟืองเข้าไปเลยนะครับ
เพื่ให้นักเรียนมีความสุขสนุกกับการเรียนและภาคภูมิใจในสถาบัน
ก็คือการ setting ตั้งค่า แล้วเราก็เข้ามาคำว่า
ทั้งนี้โรงเรียนได้เน้นเรื่องการพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะความรู้
กราฟิกนะครับ อ่า และทุกทุกคนจะเห็นได้ว่า
เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการศึกษาที่ดีมีคุณภาพ
เอฟ พี เอส เนี่ยผมตั้งเป็นหกสิบนะครับ
ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบไป
ผมไม่แนะนำผมไม่แนะนำเครื่องที่ แบบไม่แรงพอนะ แต่ว่า เกมเนี่ยคือเครื่องไม่แรงอะมันก็ปรับ เอฟ พี เอส เป็น หกสิบ ได้ใช่ไหมล่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ
แต่ว่าคือมันจะแหลกๆหน่อยนะครับ สำหรับใครที่ปรับเหมือนผม ผมแนะนำถ้าเกิดคุณอยากเล่นภาพแบบกลางๆ ผมว่า สามสิบ เอฟ พี เอส พอนะครับ เออประมาณนั้นแหละผมก็ว่านั้น อันนี้คือกราฟิกนะครับ เอ่อ แบบ เขาเรียกว่าไงอะคือแบบ เริ่มต้นมาที่ทุกคนจะแบบเห็นภาพอยู่แล้วอะทุกคนจะเห็นเขาตั้งค่าเกมมาให้ก็คือเป็นระดับปานกลาง ลงมาก็จะเป็นแบบลื่นๆไหลเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคนดูไม่มีเลยนะครับ แต่คำว่า high เนี่ยก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าไงอะคำว่า high อะจะแบบ สมจริงมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปดู ไปดูอันนี้กันก่อนเลยนะครับผมก็คือ ภาพแบบ เขาเขาเรียกว่าแบบ ภาพแบบ เอ่อไม่มีคนดูในสนามอะไปดูกันเลยครับ นี่นะครับผมก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เล่นลื่นๆเลยนะครับผม เล่นแบบลื่นๆสบายๆไปเลย เนาะ จะเล่นลื่นๆไปเลยนะครับเห็นไหม เล่นลื่นๆเลย ต่อไปเราไปดูอัน ที่สองกันเลยนะครับไป โอเคครับและต่อไปนะครับผมก็ มาดูอัน อันที่สองกันเลยไปไปดูกัน ไปเลยครับ อ่า มาแล้ว และระดับ มีคุณภาพขึ้นมาหน่อยอีกนิดนึงนะฮะ ก็ ก็จะภาพสวยขึ้นมาหน่อยอ่าประมาณนี้ก็ประมาณนี้เลย เห็นไหมก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ เห็นไหมโอเค ก็ถือว่าภาพสวย ภาพสวยนะอันนี้แค่ระดับ ระดับแบบไม่เท่าไหร่นะยังสวยเลย โอเค เราไปดูต่อไปกันเลย
สีแดงนี่นะ
ระดับที่ทุกคนปรับไว้แล้วไป
เขาก็เพราะฉะนั้นก็
อ่า ก็จะภาพชัดขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ดีก็ถือว่าใช้งานได้ยาว
ก็คือพอๆกันอ่ะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ ก็คือจะพอๆกันแบบนี้เลย
สิบห้านาทีครับ
อ่า ก็คือจะมีความเข้มขึ้นมานิดนึง
สำหรับ
นะ
ผู้หญิงเจอกับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันเลย
โบกมา
แจมแจมแจมแล้วเราก็มาถึงอันสุดท้ายกันแล้วนะครับ
กติกาก็เหมือนเดิมนะครับเข้าไปกดติดตาม
ไปเลย
รู้สึกก็บอกเป็นผู้
นี่ครับ โอ้ย
เป็นทีมที่
ภาพสวย
ว้าวมากที่สุดและนะครับสำหรับทางบูซินเครื่องปรับแบบใน
สุดๆ นี่
ใช่ใช่
ก็จะเริ่มแล้ว ภาพสวยสุดๆเลยฮะ นี่ ดู
เท่นะครับ
โคตรสวยอะทุกคนภาพสวยไหม แต่ว่ากระตุกโคตรๆเลย
และติดตาม
ดูดิ โคตรกระตุกอะทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนทำให้มันลื่นนะ โอ้ ต้องไปฝึกศึกษามาก่อนนะ นี่เห็นไหม นี่นะครับผมก็จะภาพสวยมาก เป็นไง ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวนะ ก็มีแค่นี้แหละ เนี่ยโอ้โหคุณภาพโคตรสวยเงาเงา นี่ยังสวย
ซ้ายครับเดวิส
โอเคครับ ก็มีแค่นี้นะครับผม และในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย